สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอร้านลุงใจดีข้าวเหนียวหมูทอดนะคะ ตรงมาจากบ้านปงแสนทอง เจอร้านไข่และเลี้ยวซ้ายเข้ามา เสร็จแล้วก็จะเจอมุมโค้งซ้ายมือลุงจอดร้านจอดอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ เรามาหกโมงครึ่งร้านก็ตั้งขายแล้วนะคะ
นี่หมูพวง ใจดีข้าวเหนียวหมูทอด เอาอะไรคะอุ้ยมีหมูพวงด้วย
เอาหมูพวง เอาหมูพวงค่ะ
ค่ะ แล้วเอาหมูทอดด้วย
ถุงละสิบบาทครับ
เอาหมูพวงสองอันได้ไหม
โอเคค่ะ น้องหมูพวงละสิบบาท หมูอันละห้าใช่ไหมคะ
อันนี้ไม้ละสิบบาทเหมือนกันครับ
เอามาละสิบเหมือนกัน โอเคข้าวเหนียวห้าบาท
ยี่สิบห้าครับ
นะเป็นไงคุณ อร่อยเลยใช่ไหม หอมอะเพราะดูกลิ่นแล้วอะนะว่าอร่อยแน่นอน เป็นยังไง นิ่ม กลิ่นเป็นยังไง
อร่อย
อร่อย จบ <laughs> เป็นการรีวิวที่แสนสั้น
ทุกอย่างสิบบาทนะ หมูพวงนี่สิบบาท หมูทอดก็สิบบาทเป็นไม้
บาทคุ้มนะ กินง่ายด้วย โอ้โห จากจะกินพวงหนึ่งขอเบิ้ลสองจ้า สาม